ไม่น่าเชื่อนะครับว่ายุคนี้จะมีคนเมาแล้วขับที่เป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทแห่งหนึ่งเมาแล้วก็ยังไปถีบหน้ารองผู้กำกับเรื่องนี้เป็นยังไงไปดูครับทุกคนครับเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับทางรองสารวัตรสอบสวนสน.ประเวศเนี่ยรับแจ้งเหตุคนเมาสุราแล้วก็มีการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ที่บริเวณเลียบมอเตอร์เวย์แขวงสวนหลวงเขตกรุงเทพเนี่ยนะครับเหตุเกิดวันที่ ยี่สิบสาม นะช่วงประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับของวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยผู้กำกับบกจรได้สั่งเจ้าหน้าที่ไปตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์กวดขันวินัยจราจรแล้วก็มีผู้ต้องหาที่เป็นผู้บริหารบริษัทจัดเก็บข้อมูลใหญ่ของโลกเนี่ยนะขี่รถเบนซ์สีดำมายังจุดตรวจแล้วก็วัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้หนึ่งร้อยสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดครับทุกคนเจ้าหน้าที่ก็แจ้งสิทธิ์นะและแจ้งข้อกล่าวหาในชั้นจับกุมเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นขณะควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนนี่แหละครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือขัดขืนการจับกุมพร้อมทั้งด่าทอเจ้าพนักงานถ่ายคลิปวิดีโอใช้เท้าถีบเข้าที่บริเวณใบหน้าขวาของรองผู้กำกับห้าบกจรหนึ่งครั้งในขณะปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่จะพาผู้ต้องหาขึ้นรถไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งข้อกล่าวหานะครับเอาละฮะเรื่องนี้วันนี้มีการแถลงข่าวของตำรวจชุดนี้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องนี้กันหน่อยครับ
เราก็อุตส่าห์ใจดีนะครับตะโกนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวปิดประตูจะเจ็บนะเอาขาลง ผมก็ คลายมือออกนะครับและเพื่อจะให้เขาเอาขาลงไปแล้วผมก็หันไปมองประตูว่าขาพ้นหรือยังจังหวะที่หันมองประตูเนี่ยประตูปิดปุ๊บผมหันกลับมาเท่านั้นเองครับเท้าก็ลอยมานะครับเข้าตรงนี้ดีที่ผมใส่หมวกกันน็อกจราจรอยู่มันก็เลยเข้าครึ่งแล้วก็โดนครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถามว่าเป็นบาดแผลอะไรไหมไม่ได้เป็น นะครับ
ทุกคนครับเอาละครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทอะไรก็แล้วแต่และมันจะเป็นพนักงานของบริษัทนั้นจริงหรือไม่อะไรอย่างไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่จะต้องดำเนินการก็คือว่าเมาแล้วอย่าขับนะครับกับแท็กซี่หรือให้คนมารับดีที่สุดครับ